ยังดูสดๆอยู่มันเลยดูสวย ไปดูสิ ห่าน ยังนอนหลับอยู่ไหม คงเป็นฝูงนั้นแหละ เขาชอบมายืนอ่าเห็นไหมไม่มีแล้ว ก็คงเป็นห่านฝูงนั้น ที่ล่องน้ำไปแปดตัว สายๆก็จะมายืน หลับ ยืนอาบน้ำอยู่ตรงจุดนี้แล้วก็หลับ ตรงจุดนี้ ดอกหอมไกลหมื่นลี้มันมัน ไม่มี อุ๊ย ไม่อยากให้โดนคนก็โดน นี่ก็คือ ภูเขา ภูเขาอันนี้ก็คือ น้ำนมกระทิงหรือที่ หลายๆคนเรียกว่าหวาย นี่ นี่ค่ะ จากดอกสีม่วงๆเมื่อสักครู่เนี้ยที่ป้าพาดูอะ ไม่ว่าจะเป็น ที่หนามเยอะๆหรือรุ่นนี้ พอดอกสีม่วงค่ะอันเนี้ยมันดอกมันจะเยอะกว่าเพราะว่ามันเป็นต้น แบบจิ๋ว จาก จากดอกอย่างนี้นะ ส่วนตรงเนี้ยมันคล้ายอาร์ทิโชกนี่ตรงนี้ ต่อไปมันก็จะ เป็นพู่แบบนี้ค่ะ พอพู่มันแก่จัดมันบานจัดมันก็จะเป็นแบบเนี้ย มันก็จะปลิว ปลิวไปตกที่ไหนเห็นไหมเม็ดดำๆมันอ่ะคือเม็ดนี่ค่ะ อยากเก็บไปให้น้องๆที่บ้านเราปลูกจังเลยนะ จะได้เอาไปเปรียบเทียบกับหวายเนี่ยค่ะมันปลิวไปตกที่ไหนมันก็งอกเป็นต้นใหม่ที่นั่นนี่เป็นแบบนี้ สีเหมือนมะอึก เช่นเดียวกันกับ กับอันนี้ อันนี้ก็คือ ป้าจะเรียกว่า ลิ้นปี่ฝรั่งเนี่ยนี่นี่ ดอกเขาจะมีสีเหลือง ถ้าหากดอกแก่มันก็จะมีเป็นพู่แบบเนี้ย พู่แบบนี้อีกหน่อยดูเม็ดสิเห็นไหม เม็ด เม็ดเยอะมาก มันหล่นร่วงลงไหนมันก็จะงอกเป็นต้นใหม่มันถึงเกลื่อนพาร์คเลยค่ะ เห็นไหมเนี่ย เริ่มแล้ว เกลื่อนพาร์คเลย นี่คือ อยู่ในตระกูลเดียวกันกับเขี้ยวสิงโตแดนเดไลออน ขมนะเนี่ยค่ะ ขม ภูเขาตรงนี้ไปไหน หญ้า หญ้าบังภูเขา ป้ามองไม่เห็น เห็นแต่ดอก มองเห็นแต่ดอกสีขาวๆ นั่นนะคะ ภูเขาแดง นี่ นี่ก็เริ่มออกดอกแล้ว มันจะมาอีกรุ่นต่อไปคือผักอะไรจำไม่ได้แล้ว เริ่มออกดอกแล้ว เห็นไหม โอ้ พอมาครั้งนี้ เหงือกปลาหมอ ไม่ใช่เหงือกปลาหมอ <laughs> ไปเรียกเหงือกปลาหมอได้ไง อืม ลิ้นปี่ฝรั่ง ออกดอกกันแล้ว เดี๋ยวป้าจะให้ดู อันนี้คือมี อันนี้คือแคทนิบ ส่วนนี้คือมิ้นท์ เห็นความแตกต่างไหมคะ ใบมันจะคล้ายกัน ความแตกต่างมันจะ เนี่ย อันนี้คือดอกแคทนิบ อันนี้คือดอกของมิ้นท์ ที่ว่ากลิ่นมันเหมือนน้ำลายอ่ะ ป้าก็เหมือนกัน เห็นครั้งแรกดีใจ โอ้ย ทำไมแคทนิบมันเยอะจังเลย ไปเดินสะพานบรุกลินค่ะวันนั้นน่ะ เดินเสร็จเดี๋ยวจะมาเก็บ พอมาเก็บ กลิ่นมันไม่เหมือน น่ะเห็นไหมคะ อันนี้คือดอกมิ้นท์ ก้านมันจะยาวมาก นี่ มัน มันคนละแบบ ส่วนดอกของแคทนิบเนี่ย มันคล้ายกันมาก ใบก็คล้าย แต่ดอกแคทนิบเขาจะไม่ออกสีม่วงเข้มแบบนั้น โอ้ดีจังอะ ได้เปรียบเทียบนี่ กี่โมงแล้ว สี่สิบสาม แปดโมงสี่สิบสาม นี่ไงคะ มิ้นท์ มิ้นท์ มันเป็นกลิ่นน้ำลาย